สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็อัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเพลาบนนะครับ อัดเฟืองออกมาแล้วก็ ให้เหลือไว้แต่นี่นะครับออกไปหมดเลย ก็จะมีลูกปืนที่ใส่เข้าที่เดิมนี่ครับ ส่วนนี้ที่เหลือไปนี้ก็ตัดทิ้งเลยนะครับ ไม่ใช่ ตัดแค่ตรงนี้นะครับ สังเกต ตรงนี้จะมีร่อง ปิ้นอยู่นะครับ อย่าตัดตรงนี้นะครับ ให้เลยไป ตัดตรงนี้เพราะต้องเอาปิ้นเนี่ยล็อกกับลูกปืนไว้นะครับ นี่เป็นเพลาบนไม่มีปัญหาครับ แค่เอาออกแค่นี้เอง ส่วนเพลากลางนะครับ นี่นะครับ อัดออกไปแล้วนะครับ นี่ครับคือ เฟืองเกียร์หนึ่งนะครับ มันจะมีลูกปืนอยู่ข้างในนี่นะครับ วิธีการที่เราจะ ทำนะครับคือ นี่ครับ ใส่ไปแล้วมันจะหลวมนะครับ เพราะไม่มีลูกปืน เราจะต้องไป ให้โรงกลึงเนี่ยจ้างเขาเนี่ย กลึงบูทเนี่ย บูทเหล็กอัดเข้าไปตรงกลางครับ แล้วก็ เอาเนี่ย อัดเข้าไปครับ เพื่อให้มันแน่น แล้วก็จะ เชื่อม ขอบนี่นะครับกันมันหลุดนะครับ อันนี้ทำเองไม่ได้ครับ ต้องไปโรงกลึงแล้วนะครับ ประมาณไอ้นี่ก็ ตัดแค่นี้เลยนะครับ แค่ลูกปืน อ้อส่วนเพลาบนเนี่ยนะครับ แถบนี้ครับถ้าจะเป็นจำปาเนี่ย มันมีสองวิธีที่เขาทำก็คือ ไปหาปลั๊กเสียบมาเสียบครับ แล้วก็ต่อเพลาใส่วิน อันนี้ก็จะไม่ยุ่งยาก แล้วมีอีกวิธีคือกลึง กลึงเนี่ยเป็นเป็น paper แล้วก็หา แป้น มาอัด ที่ตัว ปลายนี้นะครับ เพื่อจะทำเป็นแป้นต่อไปเพลาไปใส่วินอีกทีนะครับ อันนี้จะยุ่งยากหน่อย ก็ต้องเข้าโรงกลึงครับทำเองไม่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือนี่ก็ต้องเข้าโรงกลึง ก็ต้องหาที่เขา มีความชำนาญ ที่เขาเคยทำมาแล้วมันจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็มีร้อยเพลาล่างนะครับ ร้อยเพลาล่างก็ไม่มีอะไรก็แค่เอา เฟืองไปเขา ทำครับ ก็ต้องเอาตัวเสื้อเกียร์ไปด้วยนะครับ เขาจะได้วัดถูก แนะนำให้หาช่างที่เขาเคยทำนะครับ เขาจะรู้ครับ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ